มาเบิ่งครับ มีพามาเบิ่งร้านนั่นชาไข่มุกในตำนาน ถ่ายคลิปไปลงจักหน่อยแหน่เด้อ
ไป
คลิปเรียว ขายเจ้าแรกเลยติพ่อ
โอ้ยก่อนหมู่มื้อนึงกว่า แต่ทักษิณเป็นนายกสมัยแรกเลยล่ะไป
โอ้โธ่
พ.ศ. 44
โอ้ ในตำนานคักแท้ตัวนี้ เลี้ยวเข้ามานี่เนาะ อั่นโรงเรียนนั่น อิหยังเกาะนี่
บ้านลำภู
บ้านลำภู สุดซอย
มันอยู่หลังโรงเรียนหลังสนามกีฬาโรงเรียนพยะ
เออ เอามื้อแลงก็มีบอลตัวนี้ แลงแม่นแม่น กินเจ้าใดก็บ่คือหวานหลายหวานบ่พอดีคือจั่งอั่น ตาเฮ็ด
หวานก็หวานโพดเนาะ
หวานโพด อันนี้พอดี แก้วบักใหญ่พู้นน่ะ มาเด้อ อุดหนุนอุดหนุน
ขายกำไรหน่อยดีกว่ากำไรหลาย
แม่นมีหยังแก้วน้อย20แก้วกลาง25แก้วใหญ่30นี่ พอกินอยู่ เกือบสุดซอยพู้นละพี่ ตำเตื้องรถ
ซอยพอดี
แม่น เตื้องสนามมันหนองบัวเพิ่นนี่ร้านเพิ่น